ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy นะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Witch Cry นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เล่นเป็นโกสนะ เราจะมาลองสำรวจบ้านแม่มดสยองขวัญให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงวะ นี่อะไรวะเนี่ย ที่เราเคยโดนตบแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้นะฮะ โอเค ผมเล่นเป็นโกสนะ ลองลงไปดูข้างล่างดีกว่า เพื่อความแน่ใจขอครับ ขอเจ้าตัวนี้ก่อน มันคือหนังสติ๊ก อืม มันเล่นเป็นโกดได้จริงปะเนี่ย รู้สึก วังเวง วังเวงไงไม่รู้ครับ เหมือนผมจะเจอ เหมือนผมจะเจอเว้ย วันนี้เราจะมาเล่นเป็นโกดเพราะว่าผมจะต้องหาวิธีเล่นว่ามันเล่นยังไงกันแน่ แม่มดนั่นก็หัวเราะด้วยนะ
Eating children gives me a lot of vitality. Magic flows through my body.
เฮ้ย มันไม่เห็นเราจริงๆด้วยครับ โอเค ได้เวลาเดินสำรวจบ้านเยแม่มดนี่แล้ว วันนี้เราเล่นเป็นผี
Quite innocent.
ก็แน่นอนครับ ถ้าเป็นเกมสไตล์เนี้ย มันให้เราหาทางออกจากที่นี่ได้นะครับ ผมจะลองลงไปดูชั้นใต้ดิน ซึ่งเป็นที่ที่เรายังไม่เคยมาเลยนะ ตรงนี้เหมือนกับมีที่ไว้ให้ซ่อนครับ ปึ๊บ แต่ว่าเมื่อกี้ด้านล่างนี่มีอะไรวะ เนี่ย เนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวไว้ก่อน นี่ล่ะ ไม่สามารถเปิดได้ด้วย อันนี้มันเป็นลูกเสียงจิ้งหรีดครับ เอาไปให้เจ้ามือนั่นหรือเปล่าวะ แลกกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ลองปะ ลองขึ้นไปดูชั้นบนครับ ห้องนี้เปิดได้นะ ฉันยังไม่เคยเข้าไปนี่มันเป็นเหมือนกับห้องนอน เยแม่มดนั่นแน่ๆเลยครับ นี่เปิดได้ป่าวะเนี่ย เปิดได้ครับ ตรงนี้มีที่ขึ้นด้วยนะ
I need this child.
ยังไม่รู้เลยว่ามันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรวะ อันนี้มีของครับ แต่ว่ามัน เอาได้อยู่นะนี่ ถุงเท้าเน่าด้วยครับ ทิ้งเลย เนี่ยเจ้าลูกตุ้มนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย จะเล่นเกมให้มันรู้เรื่องนี้อ่ะ มันต้องอันนี้ครับ ลองเล่นแบบนี้ดูก่อนนะฮะท่านผู้ชม ตกใจหมดเลย ไอเนี่ยมันเห็นเรานะ เดี๋ยวนะ อะไรของมันวะเนี่ย นี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ หรือว่าเราต้องใช้ไอ้นี่ไปให้เจ้ามือนั่น ลองดูครับ มันจะเปิดให้เราไหม นี่หรือเปล่า อันนี้ อันนี้เปิดได้ไหมเดี๋ยวลอง อ๋อ อันนี้มันต้องดมถุงเท้าเน่าแน่ๆครับ จะลองเอานี้ไปให้เจ้ามือนั่นดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ย จะเอาปะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่นะเนี่ย เห็นไหมโดนตบอยู่ดี เหรียญนี้ ทิ้งไว้นี่ก่อน ลองไปเอาถุงเท้าเน่ามาให้ไอ้นี่ดมดูครับ บ้าอะไรวะชอบดมถุงเท้าแน่ๆเลย
My husband.
เออ ตรงไหนวะ ถุงเท้าเน่า ห้องนี้ครับ ตรงถุงเท้าเน่ามันอยู่ห้องนี้ เพลงนี้เปิดได้ปะวะเนี่ย เอ้ย อ๋อ ก็ไอ ไอเมื่อกี้ใช่ไหม อะไรนะ ที่เราเก็บได้เมื่อกี้หรือเปล่า น่าจะเป็นที่ไว้ใส่ตัวนี้แผ่นเล่นเสียง เครื่องเล่นเสียงอะครับ ลองเข้าไปดูนี่เพื่อที่จะไปหาถุงเท้าเน่า ผมว่าน่าจะใช่แน่ๆแหละ ไอหานั้นมันชอบถุงเท้าเน่าแน่ๆ โหลดผีจังเลยครับ รู้สึกโหลดผียังไงไม่รู้อะ ถือถุงเท้าเน่าแล้วแหลกเลยครับ น่าจะเหม็นมากนะเนี่ย เอ้ย โหลดผีแล้ว นี่ไง ไอ้หน้านั้นมันยังมองเราเลยครับ
So,
นี่ประตูนั่นมันอยู่ตรงนี้นี่เลย อือหือมึงชอบของเน่าจริงๆด้วยนี่หว่า ที่นี่มีเบาะแสหลายๆอย่างให้เราดู มันต้อง ขันเอา เออทีนี้เรายังไม่เคยมาเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้มาเราโดนเล่นก่อน นี่ล่ะ ไม่ได้ ชั้นบนน่าจะมีของแหละ โห นี่เฮ้ยอะไรวะ งูเขียวเลยนะเนี่ย นี่คืออะไรวะ นี่คือ เดี๋ยวทิ้งก่อน มันเป็นกระดาษ ไว้ต่อกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ขึ้นมานี้ ต่อกับนี่แน่ๆแหละ ลองดูครับ เดี๋ยวนะ มันเป็นชิ้นส่วนของกระดาษนะ หยิบชิ้นส่วนขึ้นมา แล้วก็ มาประกอบกับ ตัวนี้ ไม่ใช่ครับ ตัวนี้มีเศษ อะไรด้วยวะ เจ้าตัวกระดาษนี้มัน ไว้ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจ้างูเนี่ยน่า เดี๋ยวทิ้งก่อน เอาไว้โยนเนาะ ไอตัวลูกเนี่ยมันไว้โยนครับ งูนี่เอาไม่ได้นะ มันกัดเราได้นะเนี่ย ถึงเราจะเป็นโกสเราก็มีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันมั้ง นี่ก็คือทางออก อันนี้ต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันมีอีกที่หนึ่งที่เรายังไม่เคยไป เฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ นี่ไม่ใช่ประตูนี่หว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันตั้งเวลาได้ด้วย นี่คือเทียนครับ เออ นี่ชะแลงนี่มันไว้งัด งัดอะไรวะ ชะแลง งัดห้องใต้ดินปะเนี่ย เนี่ย ไม่ใช่แล้ว เอ้ย เจ้าตัวนี้มันไว้จิ้มมันนั้นปะวะ งูปะ หรือว่าไว้จิ้มเจ้ามือนั่นวะ ลอง ลองดูดิ น่าจะไว้จิ้มไอ้มือนั่นหรือเปล่า ไม่ให้มันตบเราได้ ใช่แน่ๆ ถ้ามันตบเราไม่ได้ก็แสดงว่าเราสามารถหยิบของในนั้นได้ ในนั้นน่าจะมีอะไรดีๆรอเราอยู่แน่ๆ ต้องรีบขึ้นไปแล้ว แต่ที่นี่มันไม่มีอะไรให้เรานี่แล้วครับ หรือว่าลองจิ้มดูกับเจ้าตัวนี้ดูไหม พายอะไรเนี่ย ไม่ได้ครับ พายนี้มันมีพิษครับ มันกะจะเล่นเราแล้ว นี่เลย จิ้มเลยไม่ได้เหรอ เอ้า หมดก่อน ทำไงดีวะ นี่ไว้ไว้ทำอะไรวะเนี่ย โถเอ้ย หาที่ไปไม่ได้แล้ว นี่มันเป็นเหมือนกับเป็นเหรียญนะครับ ให้ตายดิ้นดิวะ เราต้องเดินลงมาข้างล่างนี้อีกครั้งหนึ่ง ไปในห้อง เดี๋ยวห้องนั้นอยู่ไหนนะ เมื่อกี้ห้องที่นี่ ไปหางูนั่น หรือว่านี่มันไว้งัดกับเจ้าตัวนี้ปะเนี่ย นี่มันต้องหาไขควง อืม เจ้างูนั่นต้องเจอฉันเล่นแน่ๆเลย ไม่มีอะไรทำมันได้เลยวะ เจ้ารูปภาพนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย โคตรซับซ้อนเลยเว้ย อืม แปลกแฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ทำอะไร เก็บของกันก่อนครับ เดี๋ยวผมก็จบเกมแล้วเนี่ย ผมงงแล้ว ไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงต่อ จะพยายามหานะครับ หาวิธีเล่นเกมนี้ให้ผ่าน เดี๋ยวนะ หรือว่าเอาตัวนี้ไปให้งู ลองแม่งทุกอย่างเลย เอาไปให้งูแน่ๆ นี่ นี่คืออะไรวะนี่ยังงงเลย มันให้เราไว้โยนนี่แหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องโยนยังไง โอเคครับ ก็จบประมาณนี้ละดีกว่านะครับท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงต่อนะ เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้านะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ